ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพและ ชาวเมืองโคราช วันนี้ในนามของ นายกสมาคมหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชนคุณวินัยศิลาเริงบก.ข่าวพลังไทยนิวและทันข่าววันนี้จะนำเสนอข่าวสรุปข่าวประจำเดือนของจังหวัดนครราชสีมาครับวันนี้ก็เลยอยากจะ กล่าวถึงผู้ที่ได้ร่วมประชุมนะครับ วันนี้ก็ท่านผู้ว่าสยามสิริมงคลผู้ว่าจังหวัดนครราชสีมา ได้ประชุมหัวหน้าส่วน ประจำเดือน ตุลาคม 2566 ซึ่งเป็นการประชุมกรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วน ราชการจังหวัดนครราชสีมาครับ วันนี้ก็เลยเป็นการที่จะ นำเสนอข่าวสำหรับผู้ที่ ได้รับ ใบประกาศ เกียรติบัตร แล้วก็ รางวัล วันนี้ก็ถือว่าท่านได้มาเป็นประธานพิธีมอบ ในการประชุมหัวหน้าส่วนครั้งนี้นะครับซึ่งก็เป็นการมอบเกียรติบัตรโล่และผู้ชนะเลิศการประกวดออกแบบลวดลายของโคราชนะครับซึ่งในโมเดลเทนกิจกรรมเสริม อัตลักษณ์โคราชที่เพื่อการท่องเที่ยว ที่ยั่งยืนจังหวัดนครราชสีมา ภายใต้โครงการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวและบริการกิจกรรมหลัก ยกระดับเมืองท่องเที่ยวสู่การเป็นเมืองสร้างสรรค์และวัฒนธรรม กิจกรรมของรายการที่จัดขึ้นซึ่งได้ทำการประกวดแล้วก็สร้างสรรค์ก็ได้รับรางวัล นะครับ ทั้งหมด1รางวัลด้วยกันโดยสำนักงาน ท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดนะครับเป็นผู้ที่มอบ แล้วก็มอบหนังสืออนุญาต ถึงนะครับที่ใช้กาสัญลักษณ์ ซึ่งบนถึงชี้ทางภูมิภาคศาสตร์ไทยนะครับซึ่งเป็นการที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาและกระทรวงพาณิชย์ ให้กับผู้แทนเกษตรกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตผู้ประกอบการสินค้าจังหวัดนครราชสีมาจำนวน8รายด้วยกัน มอบไปประกาศเกียรติคุณ วัฒนธรรม วินิตประจำปี 2566 ซึ่งจะเป็นรางวัล ที่ ทำดี ของการที่มอบคุณประโยชน์และในการที่ทำต่อกระทรวงวัฒนธรรม วัฒนคุณนาธรประจำปี 2566 จำนวน 13 รางวัล แล้วก็มอบใบประกาศเกียรติบัตร เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรอาชีพเลี้ยงสัตว์ดีเด่นระดับเขตจำนวน2รางวัลด้วยกัน แล้วก็มอบประกาศเกียรติคุณและโล่รางวัลให้แก่ผู้บ้านที่ได้รับรางวัล ระดับจังหวัด4รางวัลด้วยกันนะครับเป็นการที่พัฒนาการบ้านหมู่บ้านดีเด่น แล้วก็มีการประกาศเกี่ยวกับมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีคัดเลือกบ้านหัตถกรรม เข้ารับรางวัลหม่อมงามจิตมูลเชตรางวัลสร้างเสริมไมตรีคนดีสีมีคุณธรรม ประจำปี 2566 แก่กลุ่มหอการค้า ไหมหมักหมี่ที่บ้านทับหวายหมู่1บ้านทับหวายตำบลทับหวาย อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาจำนวน2รายด้วยกันนะครับ แล้วก็มอบนะครับรางวัลแก่เครือข่ายกองทุน ของแผ่นดินจังหวัดนครราชสีมาร่วมสนับสนุนจัดรายการ และ พัฒนา คนทุก ช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของจังหวัดนครราชสีมามีการมอบเงินแล้วก็จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ ในการประกอบอาชีพแก่ครัวเรือนยากจน ซึ่งก็มีทั้งหมด 64 ครัวเรือนด้วยกัน แล้วก็มอบทุนละ 5,000 บาท นอกจากนั้นมอบใบประกาศเกียรติคุณ แก่หน่วยงานดีเด่นด้วยการเสริมสร้างสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไหม ตามโครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลปะผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินประจำเดือนตุลา 2566 ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด 7 หน่วยงานด้วยกัน มอบใบประกาศแก่สถานที่หน่วยงานที่ดำเนินการขับเคลื่อน น้อมนำ แนวพระราชดำริของสมเด็จพระอธิษฐาศิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามมงกุฎราชกุมาร สู่ปฏิบัติปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคง ทางอาหารกิจกรรมบ้านนี้ ที่รักปลูกผักกินเอง ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน จะจนสามารถเป็นศูนย์เรียนรู้และต้นแบบตัวอย่างก็ได้รับทั้งหมด36 แห่งด้วยกัน ซึ่งเป็นจังหวัดนครราชสีมาที่ได้มีโครงการอย่างนี้นะครับแล้วก็ยังมีการมอบประเกศประจักษ์แก่ข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานราชการดีเด่นกรมพัฒนาชุมชนประจำปี 2566 ซึ่งก็ผู้มอบก็ สำนักพัฒนาชุมชนนะครับเป็นผู้คัดสรรคัดเลือก ดังนั้นก็เป็นเรื่องที่พี่น้อง นะครับ ได้รับ รางวัลจากผู้ว่าสยามสิริมงคลนะครับซึ่งท่านก็ให้กำลังใจกับคนที่ทำสิ่งคุณประโยชน์แก่แผ่นดินให้แก่ประเทศชาติดังนั้นก็เป็นเรื่องที่อยากจะให้พี่น้องนะครับได้ทำตามโครงการที่ทางจังหวัดได้มอบหมายให้ทุกๆหน่วยงานท้องถิ่นต่างๆนะครับมีโครงการมากมายดังนั้นผู้ว่าก็จะมีพิธีในการมอบโล่มอบเกียรติบัตรให้กับทุกๆท่าน ทุกๆเดือนซึ่งผู้ว่าสยามนี้นะครับก็ได้ทำมานะครับโดยหน่วยงานโดยเฉพาะวัฒนธรรมของจังหวัดหรือพัฒนาชุมชน นะครับจะเป็นผู้ที่ได้การคัดสรรกับคนที่ได้ทำคุณประโยชน์นะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องผู้ที่ได้ย้ายเข้ามาสู่ตำแหน่งของจังหวัดนครราชสีมานะครับอีกสักพัก